มันมึงหันมันเป็นยอดยอดมันมาคือกัน
ครับสวัสดีครับผมดรประสิทธิ์วงศ์ศรีเทพครับเมื่อนี้ได้มาเบิ่งแปลงปลูก ทุเรียนของคุณวรัญญานะครับอยู่ดงแม่เพจนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับได้ใส่น้ำบ่ออยู่ข้างล่างปรากฏว่าน้ำบ่เพียงพอนะครับน้ำบ่เพียงพอต่อเกษตรผมเลยเฮ็ดโครงการจริงๆแล้วผมเฮ็ดโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรให้พี่น้องทั่วภาคอีสานอยู่แล้วนะครับซึ่งผมมาเห็นนะครับในการปลูกทุเรียนของพี่น้องอยู่ดงแม่เพจเป็นกลุ่มวิสาหกิจประมาณสิบกว่าคนนะครับซึ่งโครงการของเราเนี่ยมันตอบโจทย์กับพี่น้องในเรื่องขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับซึ่งเฮาได้เฮ็ดโครงการนี้มาโดนนะครับเฮามาเห็นแล้วจะเฮ็ดโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลให้กับพี่น้องปลูกทุเรียนในดงแม่เพจประมาณสิบกว่าไร่นะครับ ในโครงการนี้เนี่ยนะครับต้องขอผ่านเกษตรอำเภอ ขอผ่านเทศบาลขอผ่าน อบต.นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเราขึ้นไปส่วนกลางก็คือกรมส่งเสริมนะครับการปกครองส่วนท้องถิ่นหรืองบกลางสทนช.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเพิ่นดูแลอยู่นะครับผมก็เฮ็ดโครงการรวบรวมเกษตรกรพี่น้องเฮานี่แหละครับขอโครงการนี้ลงมาเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องมีน้ำใช้มีงามปลูก พืชการเกษตรซึ่งดงแม่เพนี่ปลูกทุเรียนเป็นหลักนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม